ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ก็จะพาพี่เป๊ปซี่ออกเดินเล่นนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามา ลุ้นดูนะครับ ว่า พี่เป๊ปซี่จะไปทางไหนครับ นี่ก็กินอ้อยอยู่นะครับผม มามา มาทางนี้สิมา เบนไปเฮ้อ อ่ะเบนซ้ายเออซ้ายไป ไหนเจ็บขาหน่อยขาลังอ่ะขาลังอ่ะ ขาลังเจ็บขาหน่อยเร็ว ขาลัง ขาลังเออเจ็บขาน่ะเจ็บขาเจ็บขาเดินมา เจ็บขาเลยเจ็บขาขาลังอ่ะขาลังอ่ะ เจ็บขาเออเดิน เดินไป เฮ้ยอ่ะเดินไป เฮ้ยอ่ะเดินไป เอ๊ะ <laughs> ไปเฮ้ย ขี่รถมานะครับผม ไหนไหนไหนขาลังอ่ะเจ็บขาไหนเร็วเจ็บขาเจ็บขา เจ็บขาเจ็บขาเดินไป เอาเจ็บขา เจ็บขาเบนไปเบนไปเบนซ้ายเออเบนซ้ายเออไปเจ็บขา เจ็บขา <laughs> พอแล้วพอแล้ว <laughs> ไอ้ที่ทำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ กล้วยนะครับผมมีกล้วยนะครับเพื่อกล้วยนะครับเห็นกล้วยนะครับ ก็เลยทำนะครับ เดี๋ยวรออ้อยก่อนครับผมเดี๋ยวให้แม่เป๊ปซี่เอาอ้อยมาให้สักมัดก่อนเดี๋ยวพาพี่เป๊ปซี่ออกเดินเล่นนะครับผม ไหนตาหวานหน่อยตาหวาน มาตาหวานก่อนเร็ว เป๊ปซี่ ตาหวานหน่อยบนสูง ตาหวานตาหวาน ตาหวานดีๆตาหวานดีบนตาหวานไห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 น ไหนไหน อ๋อนี่เหรอนี่เหรอไหนนี่นี่ ไหนอ้อนก่อนเร็วอ้อนยังยังไม่เคยได้ยินเสียงอ้อนเลยอ้อนก่อนเร็วบนสูง อ้อนหน่อย อ้อนอ้อน เออโอเคเดี๋ยวพาเดินเล่นนะครับรออ้อยก่อนนะครับผม ก็บรรยากาศยืนรอนะครับยืนรออ้อยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีนะครับ คุณ คุณไพลินนะครับผมคุณไพลิน สั่งข้าวนะครับผมข้าวมันไก่ให้เด็กๆเก้าเก้ากล่องนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะครับผมที่รักแล้วก็ เอ็นดูเด็กๆนะครับผม สั่งข้าวมาให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับผมไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาพี่เป๊ปซี่ออกเดินเล่นนะครับผมไม่รู้ว่าเป้าหมายจะไปทางไหนนะครับต้องตามนะครับผม ข้าวจาก ข้าวจากน้องดาวมงคลนะครับผม น้องดาวมงคลมามอบให้นะครับวันนี้ ไหนขาลังขาลัง ขาลังเจ็บขาหน่อยเจ็บขาเดินไป เจ็บขาหน่อยเจ็บขา เฮ้ยเจ็บขาหน่อย เฮ้ยเจ็บขาหน่อย เฮ้ยโอเคครับพอแล้วครับ เดี๋ยวรออ้อยก่อนนะครับผมก็จะพาเดินเล่นนี่ก็แวะเล็มหญ้า ข้างๆทางก่อนนะครับ อ่ะก็มาแล้วนะครับผม
อ้อยงวดนี้สวยมากเลย
ร้อยสี่มัดร้อยนะครับผม มามามา จะเอาทางไหนดีครับจะเอาทางไหนดี
เดี๋ยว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 ค่อยๆโอ๊ย
คัด เออคัดไปไปเลยเดินเล่นคัดสูง เก็บในงาคัดดีๆ สูง เออคัดเออโอเคครับไปแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปติดตามกันว่าพี่เป๊ปซี่ของเราจะเดินไปไหนนะครับวันนี้จะไปหาใครนะครับผม กินอ้อยอย่างสบายใจเลยนะครับผม
ลูกเมื่อกี้มา
ครับ ตอนนี้เราก็เดินมา
มาเจอกัน ฮะ
ถึงเพื่อนแล้วนะครับผม
นะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ <laughs> น้องช้างกลัวนะครับ พี่เป๊ปซี่เดินมาครับมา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 ไปไหนแรงแท้มา เดี๋ยวเรามาดูวินาทีพี่เป๊ปซี่เจอช้างน้อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่เคยได้เจอนะครับนี่ เอาเอา เอาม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 า มาเป๊ปซี่มา อันนี้ชื่อว่าน้อง
คุณหัวโอ้น้องเวนทองครับ
ฮะ
เวนทอง
ฮะ <laughs> หนีหนีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ <laughs> กลัวเป๊ปซี่ครับหนีทั้งแม่ทั้งลูกเลยชื่อน้องอะไรนะพี่ควาน
น้องเวนทองครับ
น้องแหวนทอง
เออเขาเรียกเล่นๆกันเขาเรียกน้องคุณหัว
อ๋อ แม่ล่ะ
แม่เนาะทางจากลาครับ
ซากุระนะครับเคยทำงานอยู่กับพี่เป๊ปซี่ตอนเล็กๆนะครับอยู่ที่เชียงรายนะครับผม อันนี้นะครับเคยทำงานอยู่ที่เชียงรายกับพี่เป๊ปซี่ครับตั้งแต่น้องเล็กๆนะครับตอนนี้น้องก็เป็นสาว แล้วก็มีลูกแล้วนะครับผม เออพี่เป๊ปซี่บังกล้อง มามามา มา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  มามามา
อ่านด้วย
มามา ก็พามาเยี่ยมมาเล่นนะครับวันนี้นะครับ
จบจังเลย
น้องซากุระ พี่ซี่ของเราไปแล้วครับหาของกินแล้ว น้องน่ารักมากเลยครับ มามา มาแป๊บซี่ มามามาไปแล้วครับมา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 หาน้องก่อนเร็วมาไหมมา โอ้น้องก็กลัวนะครับ น้องก็กลัวนะครับพี่เป๊ปซี่ตัวใหญ่นะครับผม น้องก็กลัวนะครับนู่นครับน้องก็ตื่นหมดเลยนะครับผม ดูนะครับหนีเลยครับพี่เป๊ปซี่เข้าไปวิ่งหนีเลยนะครับ กลัวนะครับผม ก็พี่เป๊ปซี่ตัวใหญ่นะครับ โอ้ เบอร์มาจ้าฮะมานี่แล้ว มามามา กลามาแล้วนะครับ
ทักทาย
สัมผัสมือครั้งแรกนะครับ
จำได้ไหมจำได้ไหม
จำกันได้ไหมครับผม
จำได้ไหมใครเอ
ก็เคยอยู่ด้วยกันตั้ง่แต่เล็กๆนะครับผมโอ้ซากุระจำได้แล้วซากุระครับ
ย
ตัวละตัวคลั่งลอยเนี่ยลูก
ไอ้เป๊ปซี่เขามีลูกกี่กี่เชือก
เป๊ปซี่มีลูกสองเชือกครับผม
สองเชือก
ครับ ก็เสียเชือกหนึ่งเหลือเชือกหนึ่งนะครับ นี่ครับน้องดีใจนะครับพี่เป๊ปซี่ของเราก็มือค่อยๆเลยนะครับ
ละก็สองแล้วเท่ากันเลย
อ๋อ เอามาแล้วครับมาแล้วมา
เท่ากันเลย
ฮ่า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 จกจกจกหน่อยเป๊ปซี่จับหน่อยเออจุบ จุบดีๆจุบ จุบดีๆ จุบดีๆ จุบ จุบเรียกมาเออจุบ <laughs> เรียกมาเลยเรียกมาเลยยังไงนี่น้องนี้เลยพี่เป๊ปซี่นี่ ก็มีช่องเหมือนกันนะครับช่องชื่อว่าช่องอะไรนะไม่ขวา
ช่องทางซากุระควานบิ๊กจ้ะ
พัง พังซากุระนะครับ ก็เข้าไปติดตามดูน้องได้นะครับผม
ฝากด้วยนะคะฝาก
ครับ เข้าไปดู พังซากุระ
ซากุระควานบิ๊ก
ควานดิกอ๋อนี่ครับ วันนี้ก็ถือโอกาสแวะมาเยี่ยมน้องนะครับผมไม่เคยมาหาน้องนานนะครับผม ก็เพิ่งมาเจอกันในรอบ
โตเร็วมากๆ
หลายๆสิบปีนะครับนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าจบเรียกน้องเลยจบหน่อยบนบนสูง
ตอนอยู่เชียงรายนี่แท็กซี่กี่กี่ปีนะ
เออตาม ตั้งแต่เล็กๆครับ ก็ประมาณ
มา
ห้าปี
ห้าปี
ครับผมจุบหน่อยแล้วจุบ เออจุบ
ตอนนี้กี่ปีแล้วตอนนี้
จุบเรียกน้องมา
เออเคยเปิดบอกบอกเลย
จุบเรียกน้องมา เออสัมผัสแรกนะครับที่ไม่เคยได้เจอกันนะครับอ่ะจุบจุบดิจุบสิจุบบน
เออมาหันมาหันตัว
<laughs> น้องตัวเล็กตวง ตวงก็กลัวนะครับกลัว
ติดว่า
เออพีซีตัวใหญ่ซะเหลือเกินนะครับน้องจำไม่ได้หรือเปล่ามันก็ไม่รู้นะครับกลัวเลยนะครับ มามาไปแล้วเบนมุ้ย เบนบนสูงไป
อันนี้ไอ้สนิปีกี่ปีแล้วเป๊ปซี่ครับ
ยี่สิบปีแล้วครับผมเป๊ปซี่ของเราก็ยี่สิบปีแล้วนะครับเบน มาเรียกน้องมา มาเรียกน้องมาโทษโทษกำลัง <laughs> เอา นิ่งนิ่งนิ่งเอาเอา เอาเอานิ่งเอา
ดูแลดีด้วยแหละ
เอานิ่งเอาเออ
ควานก็ขยัน
วันนี้ก็พาลูกชายนะครับมาเยี่ยมน้องซากุระนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับผมรักคิดถึงห่วงใยครับผมสวัสดีครับ ไม่เคยเจอกันนานกว่าสิบปีนะครับนี่ ไปแล้วครับพี่เป๊ปซี่หาของกินอีกแล้ว
ไหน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  เยอะ
กล้าเข้ามาแล้วครับกล้าเข้ามาแล้ว มาไปสิมาประตู
ได้พอแล้ว
มา อ้าว
ได้แล้ว
อ้าว เมื่อกี้ไม่กล้าเข้าอะไรนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มชินแล้ว
เริ่มเล่น
เอา คุณแม่ก็ถอยมาให้แล้ว
แม่ก็รักแล้วแหละ
ยังไม่จบนะครับคลิปยังไม่จบครับดูต่อความน่ารักของน้องนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เอาละลูกยังอยู่
พี่ซี่จะชอบเด็กนะครับ ถ้าเป็นบางเชือกจะตกใจเด็กนะ แต่ว่าพี่ซี่จะไม่ยอมให้งาโดน้
โอ ชอบแม่ลูกติดเหรอลูก
เออชอบครับชอบ
<laughs> ชอบชอบแม่ลูกติดนี่
ชอบ ชอบครับชอบ น่ารักดีนะครับผมมา เอาสัมผัสแรก
ไหน
พี่ซี่กลัวงาโดนน้องครับ
โอ้ดีใจ
เวลาน้องมุดมาก็ดูนะ
ผมจะรอเหมือนพี่เป๊ปซี่ไหม
พี่ซี่จะยกงาขึ้น
ผมจะรอไหม
มานะ ฮ่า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  ฮ่า
อยากรออยากรอผมอยากรอ
เป็นเป็นช้างตัวผู้ใช่ไหมครับ
คู่ค่ะคู่
ตัวผู้นะครับ อายุ
ห้าเดือน
ห้าเดือนนะครับอายุห้าเดือน ชื่อว่าน้อง
น้องเหรียญทอง
น้องแหวนทองนะครับผมมาครับสิมา
ชื่อเล่นก็ทูนหัว
มาสู้ มา เราเข้าไปดูความน่ารักของน้องได้นะครับผมมา
โอ้ดูกระจกพี่พี่
เชือกนี้ มา
แต่ก็ให้
เชือกนี้จะเคยอยู่กับพี่เป๊ปซี่ตั้งแต่เล็กๆที่เชียงรายหมดรู้ไหม
เห็นกันนี่มีลูกหนึ่งเลย
อืมตอนนั้นน้องยังเล็กๆครับผม
สองแล้ว
ดูนะ
ตอนอยู่ด้วยกันยังตัว
เล็กแล้ว
ได้สิบกว่าปีแล้วเนาะ
อืม
สิบกว่าปีแล้ว
สิบก็สิบกว่าปีแล้วครับผม
แต่ ซากุระจะ ไม่ค่อยแต่ตัวผู้นี่จะสูงโตไปเรื่อย
โอ้มุดงามุดงาจะอ้วนเลยนะ
มา
พี่เอฟซีก็ได้หลบค่ะ
ยกงายกงาแข็ง
เท่ากันนะ แต่ของแป๊บซี่
พี่ พี่เอฟซียกงาให้เข้าเลยนะ
น่ารักมากครับไม่ชนเลยนะครับ
ไม่ดื้อ
อืม ธรรมดาน้องจะชอบคนนิ่ง
นิ่งเนาะ
ธรรมดาถ้า ตัวนอนผมว่าชนนะแต่พี่แต่อันนี้ไม่ชน
บอกติดใจพี่แป๊บซี่แล้วแล้วติดใจพี่แล้ว
น้องไม่ชน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับ รักคิดถึงห่วงใยครับผมสวัสดีครับ